สองแถวสายเนี้ยนั้นแว่งตรงเข้าตลาดกับเมืองได้เลยนะหนู เสียงทุ้มนุ้มดังขึ้นจากฝั่งคนขับ รถสองแถวสีน้ำเงินเก่าแต่สะอาดจอดอยู่หน้าป้าย เดือนหญิงวัยยี่สิบสามปีเพิ่งเรียนจบใหม่ และเพิ่งทำงานที่สำนักงานเขต เธอขึ้นรถลุงครั้งแรกวันสัมภาษณ์งานและหลังจากนั้นก็เลือกนั่งละรถสายนี้ตลอด แม้จะมีคันอื่นผ่านก่อน แต่เขาก็ได้แต่นั่งรถสายนี้เป็นประจำลุงคนนั้นชื่อลุงภพอายุราวห้าสิบปลายๆ ขับรถสองแถวมากกว่ายี่สิบปี ใจดี พูดน้อยแต่สายตาดูอบอุ่นตลอดเวลา เขาจะจอดรอเธอที่ป้ายเดิมทุกเช้าเหมือนรู้เวลาบางวันว่าเธอมาสาย เขาก็จอดรอแม้ไม่มีผู้โดยสารคนอื่น รอเพียงแต่เธอคนนี้หวังเพียงแค่ได้เจอ ได้เห็นรูปร่างเท่านั้น หนูไปทำงานสายไม่ต้องกลัวโดนหักเงินหรอ แต่ลุงก็รอทุกวันเหมือนกันนะคะ เธอยิ้มตอบ เขาพูดหัวเราะเบาๆและขยับกระจกมองหลัง มองผ่านกระจกไปยังเธอ ตรงมุมหลังสุดตลอด ตำแหน่งประจำที่เธอเลือกเพราะมองเห็นเขาชัดที่สุดตอนหันหลัง เย็นวันหนึ่งฝนตกหนัก รถสองแถวเหลือผู้โดยสารเพียงคนเดียวคือเธอ ลุงภพขับรถเลยบ้านเธอแล้วพูดเบาๆโดยไม่หันกลับ ฝนแรงแบบนี้หนูจะลงจริงหรอ เธอนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนที่จะตอบกลับ ถ้าไม่ลงแล้วไม่ได้ขึ้นรถลุงอีก ก็ไม่อยากลงเลยค่ะ เขาชะงักไปเล็กน้อยรถสองแถวจอดใต้ร่มไม้ เข้าทางเงียบๆมีเพียงเสียงฝนใส่หลังคาเบาๆลุงภพเอาผ้าขนหนูผืนเล็กจากข้างที่นั่งส่งให้เธอ มือของเธอแตะปลายนิ้วเธอ เบาๆขณะที่ส่ง ความอุ่นจากผิวสัมผัส เล็กน้อยนั้น ทำให้เธอเงยหน้าขึ้นมองอย่างช้าๆเขาก้มหน้าลงไม่กล้ามองตรงแต่เสียงอ้อมแอ้ม ถ้าลงตอนนี้มันเปียก แต่ถ้าไม่ลงเลย ลุงอาจเปียกกว่า เธอยิ้มมุมปากขยับเข้ามานั่งใกล้อีกนิด เบาะยาวหลังรถเสียงฝนยังตกต่อ แต่ใจของใครบางคนเริ่มหยุดนิ่ง เสียงฝนกระทบหลังคา แบบเบาๆ บรรยากาศในรถสองแถวเก่าเงียบ จนได้ยินเสียงเต้นของหัวใจ เดือนยังนั่งอยู่หลังรถขยับเข้ามาใกล้ทีละนิด ส่วนลุงพบยังนั่งนิ่งอยู่หน้าพวงมาลัย มือเขาวางบนเสา กำแน่นกว่าเดิม เธอเอาผ้าขนหนูซับหน้าตัวเองอย่างช้าๆก่อนจะพูดเบาๆโดยไม่มองเขา ใครนั่งรถลุงมาตั้งนานแต่ไม่เคยคิดว่าใจจะอยู่ข้างๆลุงแบบนี้ได้ ลุงหันขวับ เธอยังไม่มองหน้าแต่ยิ้มนิดๆ สายตาเขาอ่อนลงทันที เขาค่อยๆลุกจากที่นั่งเดินเข้ามาด้านหลังอย่างช้าๆ เดือนเงยหน้ามอง ลุงพบยืนอยู่ตรงหน้าเธอเต็มไปด้วยกลิ่นฝนและความรู้สึกที่ยังค้างคา นิ้วของเขายื่นลงมาจุดที่เธอแบบนิ่งๆ เธอมองเขาแล้วเอาวางมือช้อนลงไป มือใหญ่ๆนั้น มอบความอบอุ่นในขณะที่ร่างกาย เปียกไปด้วยฝน เขานั่งลงข้างเธอแล้วกระซิบเสียงเบาจนแทบไม่ได้ยิน เสียงฝนเลยสักนิด ถ้าหนูจะขึ้นรถลุงทุกวัน ลุงขออนุญาตไม่คิดค่าโดยสารได้ไหม แค่ขอแลกกับได้ดูแลหัวใจของหนูเท่านั้นแหละ เดียนไม่ตอบ แค่ขยับตัวเข้าไปชิดเขาอีกนิด เอนหัวพิงไหล่ลุงแบบไม่ต้องพูดอะไรอีก และในขณะที่เสียงฝนยังดังอยู่ มือของเธอก็ยังอยู่ในมือเขาไม่ปล่อยไม่รีบ เหมือนรถสองแถวคันนี้กำลังจอดอยู่ที่ป้ายสุดท้ายของความรู้สึกแล้วจริงๆ ไม่มีคำพูด มีแต่ ความรัก ความอบอุ่น ที่มอบให้กัน ในสถานที่ฝนตกนั้น ยังเห็นได้ชัด หลังจากนั้นเช้าวันหนึ่ง รถสองแถวคันเดิมจอดรอที่ป้ายเก่า เดียนขึ้นมานั่งบนเบาะหน้าโดยไม่พูดอะไร แต่ครั้งนี้เธอวางซองบางๆไว้บนตัก ลุงเขาหันมามอง เธอยิ้มแล้วยกมือไหว้ หนูไม่ได้ขึ้นมาทำงานวันนี้นะคะ หนูขึ้นมาบอกว่า หนูอยากนั่งรถลุงไปทั้งชีวิตเลยค่ะ เขานิ่ง แต่ยิ้ม ยิ้มแบบที่คนขับรถไม่เคยยิ้มให้ใครมาก่อน รถยังไม่ออกจากป้าย แต่มือของเขาเอื้อมมาจับมือเธอไว้แน่น ราวกับเมื่อคืน และเช้าวันนั้นไม่มีผู้โดยสารทั้งคัน มีแค่เธอกับเขาสองคน แต่หัวใจมันไม่ว่างอีกต่อไปแล้ว แหมอยากนั่งรถลุงไปตลอดเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ในเมือง แต่ทุกทางของชีวิตหนู เขาพยักหน้าช้าๆ ก่อนจะเอื้อมมือมาจับมือเธอไว้ สายตาเขาอ่อนกว่าทุกวัน งั้นป้ายหน้าลุงไม่จอดแล้วนะ พอลุงจะขับตรงไปที่บ้านหนูเลย จะไปขออนุญาตผู้ใหญ่ว่า ขอรับคนข้างๆนี้ไว้ตลอดทาง เช้าวันนั้น รถสองแถวคันเดิมออกจากป้าย แต่หัวใจของคนสองคนที่ติดค้างที่มอบความอบอุ่น สุดลึกแต่จริงใจ ไม่อยู่ที่เดิมอีกต่อไปแล้ว